นี้ก็เป็น Mazda 2 Skyactiv เบนซินนะครับ คันนี้ก็มีอาการลูกค้าแจ้งว่าเร่งแล้ววูบ เร่งแล้ววูบ รถไม่มีแรงนะครับ ขึ้นไฟเครื่องโชว์ ไฟกันลื่น ตอนนี้ก็สไลด์มา แต่ว่าตัวนี้เป็นเบนซิน แต่พอเช็คโค้ดแล้วเนี่ยมันขึ้นโค้ดเกี่ยวกับระบบน้ำมันก็คือแรงดันน้ำมันน้อย เดี๋ยวไล่เช็คกันก่อน อันดับแรกนะครับก็ต้องเปิดเจ้าตัวปั๊มติ๊กมาก่อน เพื่อดูว่ามันยังทำงานปกติไหมนะครับ เพราะว่าปั๊มรถยนต์เบนซินเนี่ยมันจะมีทั้งปั๊มแรงดันต่ำแล้วก็ปั๊มแรงดันสูงนะครับ ต้องดูว่าตัวแรกเนี่ยทำงานหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เช็คตัวปั๊มติ๊กก่อน เดี๋ยวจ้ำที่กล่องฟิวดูว่าน้ำมันมาที่หน้ารถหรือเปล่า มันก็แรงอยู่นะ
แรง
แสดงว่าน่าจะปั๊มแรงดันสูงแหละ
ปั๊มแรงดันไปแล้ว ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเช็คก่อน
น้ำมาเลย
คือตอนนี้น้ำมันมันมาปกตินะครับ แต่ว่าที่คาดเดาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเจ้าตัวปั๊มแรงดันสูงตัวเนี้ย น่าจะเสีย แต่ว่า เสียได้ยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> พี่ต้าถอดมาออกได้ผมเช็คอะไรก่อน เที่ยงก็หิวได้
น้ำอะไรน้ำแข็งเสีย
ก็คือวิธีการถอดเนี่ยมันต้องรื้อนะครับรื้อชุดพวกนี้ออกหมดเลย นี่ชุดฝากรองก่อน แต่ว่าทุกครั้งที่ทำอะไรเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ แนะนำให้ถอดขั้วแบตทุกครั้ง
ลมพ่อไวเลย
ปกติแล้วไอ้ปั๊มแรงดันสูง ถ้ามันเสียมันก็เสีย ที่ลูกสูบ
ใช่
นะ สูบเป็นรอย
ลูกเตะไง เราเตะข้างในมันเส้น
ก็ส่วนใหญ่แล้วคนไม่ค่อยเปลี่ยนกรองเบนซินนะครับ มันก็จะเสียเร็ว อันนี้หนูเข้าด้วยเนี่ยคันนี้ ขี้หนูเต็มเลย สายไฟมันขาดด้วยพี่ด้า
ไม่
ทำอะไรเปลี่ยนวาล์วน้ำเนี่ย
ก็เลยเขาแสนของแสน
นี่วาล์วน้ำเท่าไหร่76 เฮ้ยมีแรงไหมเนี่ย มีแรงไหมเนี่ย โอ้ดูหน้านะ
ดูหน้าตาจริงจังมาก
เออยอดรักนักเย็ด
มันเป็นกะเรีย
เอ้ไอ้เหี้ยใครได้เปิดอ่ะ
แล้วก็เสาไปมาไม่ใช่เหรอ
ไม่นั่งอยู่ฝนตกนั่งกินเบียร์
โกด้วยนะ รอบเช็คงาน
กดล็อกดาวน์ไม่ได้จะไปอย่างเดียว
เป็นกะเรียเตี้ยน
ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หาย
เฮ้ย
รางหัวฉีด
หายดิวะ
ออกมาแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี
เป็นวาล์วข้างใน
ไอ้อันนี้ครับก็คือปั๊มแรงดันสูงนะครับที่มันจะดันน้ำมันเข้าไปแต่ว่าที่มันเสียเนี่ยมันจะเสียอยู่ข้างในนะครับมันจะเป็นตัวลูกสูบที่ดันเข้าไปที่รางหัวฉีด ลูกสูบมันอาจจะสึกหรือว่าโซลินอยด์มันมีปัญหานะครับ แต่พวกนี้มันรื้อซ่อมไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งตัว ถ้าเบิกมือหนึ่งนี่ก็10,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าเอาเป็นมือสอง นะครับพร้อมเปลี่ยนอยู่ที่ 7,000 บาท ไออาการปั๊มแรงดันสูงเสียนะครับอาการเริ่มต้นเนี่ยคือรถมันจะเร่งแล้วมันจะวูบนะครับมันวูบหน้าทิ่มไม่มีกำลังนะครับอาจจะเป็นหายๆก่อนตอนแรกแล้วก็ใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งที่รถมันเร่งไม่ได้อย่างคันนี้นะครับ รถ ค่าแรงดันน้ำมันมันอยู่แค่500 kPa ซึ่งจริงๆเนี่ยรถเดินเบานะครับรุ่นนี้มันต้องอยู่ 5,000 นะครับมันหายไป10 เท่ามันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรถนะครับวิ่งแล้วมันวูบก็คือน้ำมันมันไม่สามารถฉีดเข้าไปที่กระบอกสูบได้ ยิ่งเป็นหัวฉีดไดเรกด้วยเนี่ยมันต้องการแรงดันน้ำมันที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแรงดันน้ำมันตกนิดนึงนะครับมีผลมากอย่างคันนี้ก็จะเร่งไม่ได้เลยนะครับขับไม่ได้เลยกระตุกตึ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 กเลย นี่
นะไฟร้อน
ตัวนะ
รั่ว
น้ำเข้านะ
ทำไม่ได้แล้ว เขียวเลย
อินเตอร์แตก
ใช่ไหมร้อนเกิน
ใช่
เขียวอยู่เนี่ยใช่ไหม อินเตอร์เขียว
อันนี้ก็เป็นกล้องนะครับเอาส่องลงไปที่แผงอินเตอร์รถคันนี้มัน heat มา heat จนดับ น็อก ตัวแผงมันก็น่าจะแตกไปด้วยมันร้อนจัด นะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าที่มาถอดคาปานะครับอะไรนะ มาแล้ว28,900อันนี้เป็นมาด้า2ดีเซลมาแก้ปัญหาเรื่องของไฟ e-loop กับ i-stop เวลาเราทำเนี่ยเราจะทำสายไฟตรงชุดคาปาตรงนี้ใหม่นะครับไม่ได้ดึงสวิตช์ออกอย่างเดียว ถ้าดึงสวิตช์ออกถอดปลั๊กออกแต่ว่าสายไฟยังคาอยู่อ่ะใช้ไปนานๆไฟมันจะรวนนะครับเพราะว่าถ้าคาปามันบวมอ่ะมันจะมีปัญหา เคยมีลูกค้าเอามาให้แก้หลายคันแล้วสำหรับไออาการที่ถอดปลั๊กแล้วไฟมันเอ๋อ ถ้าทำไม่ถูกวิธีคือต้องทำสายไฟใหม่แล้วก็ปิดระบบนะครับ อันนี้ช่างก็เมื่อก่อน55นะฮะ ตอนนี้95ฮะ <laughs> เอ้ยทำตัวผอมๆให้ดิ ไม่พอกล้องแล้วเนี่ย อันนี้ก็ประกอบตัวปั๊มแรงดันสูงเข้าไปแล้วนะครับผม ปั๊มแรงดันสูงตัวใหม่นะครับแต่ว่าเป็นมือสอง นะครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ ส่วนใหญ่ปั๊มพวกนี้มันไม่ค่อยเสียง่ายๆนะครับถ้าเราไม่ใช้มันโหดหรือว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนกรองเบนซินเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อยู่ยาวๆ อันนี้ก็เดี๋ยวประกอบลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆพวกกรองอากาศอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาทำงานกับเครื่องยนต์อ่ะให้ถอดขั้วแบตออกทุกครั้งนะครับ มาด้า2สกายถอดขั้วแบตได้ครับไม่ต้องกลัวกล่องเอ๋อครับถอดได้เลย หาอะไรเนี่ย จริงๆมันก็ง่ายนะทำให้มันยาก ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปต้องดึงเวลาหน่อย <laughs> เดี๋ยวประกอบปั๊มเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องมือ ไปเช็คแรงดันกันหน่อยว่าสตาร์ทแล้วมันจะเป็นยังไงสำหรับแรงดันสูง เห็นไหมพี่
ฉีดไม่ดีนะเดินสะดุด ไม่ฉีดไม่ค่อยดี
ไปที่อันที่3อ่ะ
เนี่ย
แล้วก็กดอันนี้ อันนี้คือค่าน้ำมันที่กล่องมันสั่ง ค่าน้ำมันจริง
แรงดัน เคบาร์เนี่ยนะ
พี่ดูเป็นกราฟก็ได้ ลองให้กล้องดูก่อนอันนี้นะครับ เปิดช่องเมื่อกี้นี้พี่ต้า
อืม
ช่องบนนะครับนี่ช่องบนคือค่าแรงดันน้ำมันที่รถสั่งที่กล่อง ECU สั่งนะ ไอช่องล่างเนี่ยเป็นของจริงอย่างเมื่อเช้าเนี่ยช่องบนมัน 3,000 ช่องล่างมัน 500 ก็คือแรงดันมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวเปิดไปที่ตัว กราฟอันนี้จะเป็นกราฟการทำงาน
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้าลองเร่ง นะครับ จะสังเกตถ้าเร่งแล้วกราฟบนกับกราฟล่างเนี่ยมัน ไปในทิศทางเดียวกันก็แสดงว่ามันใช้ได้ นะครับ กราฟบนคือกราฟที่กล่องสั่งกราฟล่างคือเซ็นเซอร์จริงนะครับพี่ต้าลองเร่งเป็นจังหวะ จะสังเกตนะครับว่าไอ้กราฟเนี่ย มันขยับตามกันตลอดนะครับนี่ แสดงว่าใช้ได้ครับน่าจะรอดน่าจะรอด
ทรงดีทรงดี
อันนี้เวลาต่อตรงคาปาเสร็จนะครับปิดระบบเรียบร้อยก็จะมาวัด การชาร์จไฟที่ไดชาร์จ อย่างคันนี้ไดชาร์จชาร์จ 13.7 นะครับเป็นค่าปกติของ Mazda 2 ดีเซล เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาวัดไอ้ที่ชาร์จที่ขั้วแบตอีกทีหนึ่ง นี่ครับที่ขั้วแบต 13.6 นะครับไฟชาร์จมาเต็ม แสดงว่าระบบใช้งานได้ปกติกล่อง DC ไม่เสีย ปกติแล้วรุ่นนี้จะชาร์จอยู่ประมาณ 13.6 นะครับ 13.5 แต่ถ้าเกิดคาปาเสียไฟชาร์จมันจะสวิงไว้บางที 11 14 นะครับเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ เวลาเราทำสายไฟใหม่นะครับถอดคาปาออก ปิดระบบมันก็จะเสถียรกว่าด้วยนะ ตอนนี้เปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกำลังเอาออกมา test นะครับเมื่อเช้าเนี่ยแค่ขับเลี้ยวอย่างเงี้ยกดมันก็สะดุดเลยนะฮะ
ได้เร่งไม่ได้ละ
วูบเลยเร่งไม่ได้ นี่อันนี้แรงดันก็ยังถือว่าปกติอยู่นะครับ ข้างบนคือแรงดันที่กล่องสั่งข้างล่างคือแรงดันของจริง ค่ายังไปด้วยกันในแนวทางเดียวกันอยู่ นี่ นะครับ ได้ปะ
ได้
อันนี้กราฟ
มาละ
แรงดันน้ำมันนะครับ กล่องสั่งเท่าไหร่ของจริงเท่านั้นนะครับค่าโวลต์ทำงานปกติ ก็แก้ไขเรียบร้อยไฟไม่โชว์
ได้ไม่ชอบปกติ
จบไปอีกหนึ่งวัน
แต่คันเร่งได้สบาย
ฮะ
เหยียบคันเร่งปกติได้
เมื่อเช้ามันโชว์ไฟอะไรบ้างอะพี่
เมื่อเช้ามันกันถลายด้วย
ไฟเครื่อง กันลื่น
ใช่
เนี่ยคือถ้ามันมีปัญหาเนี่ยที่จอครับ
ABS ABS จะขึ้น
มันจะขึ้น
กันลื่น
กันลื่น
ABS
ABS แล้วก็รูปเครื่อง3ตัว
รูปเครื่อง 3ตัว
แล้วก็เร่งไม่ได้เลยเร่งแล้วหัวทิ่มเลย
แต่คันเร่ง 20% ก็สะดุดปึ๊บ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยจบเดี๋ยว test โช้ค head drive ก่อน นี่ครับการทำงานมันต้องไปในแนวทางเดียวกันอย่างเมื่อเช้าเนี่ยกล่องมันสั่งอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้นิ่งเลยก็คือของจริงมันไม่วิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็คือกล่องสั่งเท่าไหร่ของจริงเท่านั้นนะครับค่าเซ็นเซอร์อ่านตามโวลต์ปกติ เป็นนั้นเรียบร้อยสำหรับอาการเร่งไม่ขึ้น บูบลูกค้าบอกว่าดับเลยนะถ้าเร่งแรงๆอาการมันเหมือนรถไม่มีน้ำมันนะฮะ คันนี้มา2เบนซินวิ่งมา 83,000
สับ
วันนี้ก็ ลองโช้คไปในตัว คันนี้ลูกค้าใส่ strut head drive นะครับ S Spec มา2เบนซินก็โอเคอ่ะขับหนึบๆ ถึงว่าหน้าแข็งนะปรับลงเลยนะ
เขาอยากได้แข็งๆไง
ฮะ
เขาอยากได้แข็ง
อยากได้แข็ง
ๆลูกค้าอยากได้แข็งๆ
ๆพักเมียด่า <laughs>
โอ้งั้น บอกขอแข็งๆหน่อยนะครับผมขับเร็ว
อ๋อ
นุ่มๆไม่เอาผมอยากได้ตึงๆเขาบอก
ขับเร็วเท่าไหร่120
120
<laughs> เอาเร็วเราเร็วเขาไม่เหมือนกันนะพี่ แล้วรถมันเร่งเป็นไงปกติ
เร่งได้ ต้องหาจังหวะ
ก็คือเวลาก่อนส่งรถนะครับมันต้องเอามาลองเทสอย่างเงี้ยแหละ ดูว่าการทำงานมันปกติไหมถามว่าไอ้ปั๊มแรงดันสูงเนี่ยมันจำเป็นต้องเบิกมือหนึ่งไหมคือมือสองมันก็ใช้ได้ครับแต่ว่าเราต้องหมั่นเปลี่ยนกรองเบนซินนะครับ ให้มันสะอาดเพราะว่าถ้ากรองเบนซินมันสกปรกเนี่ย ปั๊มมันก็จะเสียเร็ว แรงเหมือนเดิม
อย่างนั้นครับได้แล้ว
มีเบรกก็พี่ <laughs> เฮียขับไปไม่มีเบรก เรียบร้อยอีกหนึ่งคัน
แต่เด้งไปนะ อารมณ์อ่ะ
เมื่อไหร่ให้ลอง ปรับลงก็ได้ปรับลงอีกสัก2เบอร์
อืม
ข้างหน้า
เด้ง
ก็ถ้าใครมีอาการนี้นะครับมาด้า2เบนซินเร่งไม่ขึ้น ไฟเครื่องไฟ ABS กันลื่นขึ้นพร้อมกันนะครับเร่งเรารถวูบหน้าทิ่มอย่างเงี้ยก็สันนิษฐานนะครับอันนี้เป็นอาการคร่าวๆน่าจะมาจากระบบน้ำมันแต่ว่ามันจะเป็นปั๊มติ๊กตัวใหญ่ในถังหรือว่าปั๊มแรงดันสูงหน้าเครื่องอันนี้มันต้องมาเช็คอาการที่รถอีกทีนึงเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะใครมีปัญหาประมาณนี้โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FEELIQ Motorsport ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ก็แรงแบบน่ารักอะเครื่อง 1.3
Standard
รถ standard ก็ประมาณนี้แต่โอเคแหละอาการสะดุดหายไปเรียบร้อย